วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ของประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Play Store แล้วก็โหลดแอป SSO Connect ของประกันสังคมค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งนะคะ เมื่อทำการติดตั้งแล้วก็รอโหลดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการเช็คสิทธิ์นะคะว่าประกันสังคมของมาตรา 33 ที่เราลงทะเบียนไป เขาโอนเงินเข้าให้เราหรือยังค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ใส่เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ กดลองใหม่เข้าไปเลยค่ะ ถ้าเราล็อกอินเข้าไม่ได้เราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ กดบรรทัดล่างที่ลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลตามที่เขาระบุให้เลยนะคะ ข้อมูลก็จะมีด้วยกัน 3 ส่วนนะคะ อันนี้เราก็ต้องอ่านให้ละเอียดเลยนะคะ จะมีช่องให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และก็เบอร์มือถือด้วยค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านจะเป็น A ถึง Z และก็เป็นตัวเลขก็แล้วแต่เราจะตั้งนะคะ อย่างน้อย 6 หลักค่ะ จากนั้นก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัว เป็นคำนำหน้าชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็เป็นอีเมลนะคะ ในส่วนของอีเมลถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายก็เป็นการยืนยันนะคะ เขาก็ให้เราใส่รหัสเข้าไป รหัสนี้เราไปดูได้จาก SMS นะคะ เขาจะส่งข้อความตามเบอร์โทรที่เราใส่ไปเลยค่ะ ใส่รหัสแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะคะ ก็เป็นการเช็คเงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ การลงทะเบียนก็เสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นเราก็สามารถเริ่มล็อกอินใหม่ได้เลยนะคะ ระบบก็จะทำการล็อกอินไปหน้าแรกเลยนะคะ เราก็ทำการตรวจสอบไปตามขั้นตอนที่เขาระบุให้เลยนะคะ ข้อสำคัญมากๆเลยก็คืออย่าลืมดูวันที่นะคะ เพราะว่าบางทีสมมุติว่าวันนี้เราตรวจสอบวันที่ 20 มีการอนุมัติเงินมาแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะระบุวันที่จ่ายเงินให้เราเป็นวันที่ 25 เราก็ต้องรอเช็ควันที่ 25 อีกทีหนึ่งนะคะ การตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลองทำวนใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมหากระดาษกับปากกาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จ เราจะทำการล็อกอินใหม่ เราต้องใช้รหัสนี้นะคะ หรือถ้าตรวจสอบสิทธิ์ทีหลังก็ใส่รหัสตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆของการตรวจสอบเงินเยียวยาจากประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ